ในเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้รวิวรรณดาโหราศาสตร์เพื่อการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีจะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังค่ะอ่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ รวีจะเริ่มจากเรื่องทั่วไปก่อนนะคะ เรื่องทั่วไปของชาวลัคมังกรนะคะ ลัคนาราศีมังกร ปกติแล้วนะ ตามสถิติที่รวีดูอ่ะ คนมังกรไม่ค่อยดูดวงนะคะ เอาจริงๆอ่ะต้องมีปัญหาแบบโหดมากจริงๆเขาถึงจะดูนะคะอ่ะทำไม่เป็นไรนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ จะใฝ่หานะคะ ใฝ่หา ใช้คำนี้เลยค่ะ ใฝ่หาในเรื่องของการเงินนะคะ หายใจเข้าหายใจออกเป็นเรื่องเงินนะคะ ซึ่ง ซึ่งการหายใจเข้าหายใจออกเป็นเรื่องเงินในช่วงนี้ของเขาเป็นเรื่องที่แบบดีนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยเขาเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์นะคะ ตามตำราเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์เนาะ เขียนผิดหรือขอขออภัยนะคะ โชคเทวฤทธิ์เนี่ยคือจะมีเกณฑ์นะคะ ได้เงินก้อนโต โตมากนะคะ โตมาก แต่โตมากขนาดไหนเนี่ย รวีก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับวาสนาของทุกๆท่านด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีวาสนาว่ามันจะได้เงินก้อนโตจริงๆอ่ะ คือมันสามารถพุ่งทะยานไปถึงรางวัลที่หนึ่งได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดวาสนาบอกว่าชีวิตนี้ฉันลิมิตให้เธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่รางวัลเลขท้ายสองตัวได้แค่หนึ่งครั้งในชีวิต มันก็ได้แค่นั้นนะคะ มัน มันทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณนะคะจะจัดพลังงาน ใช้คำว่าไงเนี่ย เหมือนคล้ายๆว่าคุณจะจัดพลังงานตัวเองแบบใดนะคะ ที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ เนาะ ต่อไปนะคะ เรื่องการงานไปแล้ว เออ เรื่องทั่วไปไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของความรักค่ะ ความรักนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คู่ครองของคนลัคนาราศีมังกรนะคะ ต้องบอกว่าความรักในช่วงนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยสดชื่นนะคะ มันอาจจะดูแบบดูมีอุปสรรคนะคะ ดูแบบบางทีเราอาจจะต้องตัดอะไรบางอย่างออกไปจากชีวิตนะคะ ในเรื่องของความรัก อะไรที่มันเป็นพฤติกรรมแย่ๆ ที่มันเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลทำให้คนรักของเราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ เราก็ต้องตัดเขา ตัดไม่ตัดเขานะคะ หมายถึงว่าเราต้องตัดพฤติกรรมนั้นออกไปนะคะ เพื่อที่จะให้ความรักเนี่ยมันยั่งยืนมากขึ้นนะคะ และสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะคะ สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ คนที่เป็นคนโสดนะคะ คุณจะรู้สึกวุ่นวายมากๆกับการหาคนใหม่นะคะ ถ้าไม่ได้วุ่นวายมากๆเนี่ย ต่างชาติต่างภาษา คนที่คุยคนละภาษากับคุณนะคะ หรือคนที่มาจากออนไลน์นะคะ เขาจะเป็นคนที่เป็นคน เป็นคนที่ทำให้คุณเบิกบานใจนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้นะคะ ในการ ในการเริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้เนาะ สำหรับเรื่องความรักค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ การงานนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะเจอเรื่องขัดแย้งค่ะ ขัดแย้งในเรื่องขัดแย้งเนาะ ขัดแย้งจากไหน ขัดแย้งในเรื่องของความมุทะลุนะคะ มุทะลุดุดันนะคะ แล้วก็ขัดแย้งในเรื่องของคำพูดนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการปะทะกันนะคะ ปะทะกันในเชิงของปะทะคารมนะคะ ปะทะคารมกันในที่ทำงานนะคะ ปะทะคารมกันในที่ทำงานเนี่ย มันเป็นเหตุที่ทำให้จบเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันแล้วมันจบเนี่ย รวิก็แนะนำให้ทำเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดทะเลาะกันแล้วมันเป็นเรื่องคาราคาซังเนี่ย อันนี้ไม่ ไม่แนะนำในด้วยประการใดๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องนะคะที่เป็นความขัดแย้งค่ะ ความขัดแย้งที่เกิดจากความมุทะลุดุดันนะคะ แล้วก็คำพูดค่ะ ส่งผลทำให้เกิดการปะทะคารมกันนะคะ แล้วก็ต้องมีการตัดอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานไปค่ะ อืม เป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเรื่องของการเงินค่ะ การเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ อย่างที่รวิเล่าให้ฟังว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตนะคะ ก้อนโต ก้อนโตนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตนะคะ และนะคะ โชคลาภของคุณเนี่ยจะมาจากการทำงานนะคะ จะมาจากการทำงานเท่านั้นนะคะ ยิ่งทำงานเนี่ยก็จะยิ่งได้เงินนะคะ ยิ่งขยันทำงานนะคะ ก็จะยิ่งได้เงินนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ สุดท้ายคือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีพิจิกที่รวิบอกไปว่าคำพูดอะค่ะ คำพูดเนี่ย มันเกิดจากความมุทะลุเนาะ แล้วก็มันจะบวกกับคำพูดที่มันรุนแรงอะค่ะ มันทำให้เกิดการปะทะคารมกันนะคะ สำหรับคนมังกรนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย มันทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ และนะคะ และดาวพฤหัสเนี่ย หรือว่าผู้ช่วยเหลือนะคะ อยู่ในภพอริ แปลว่าอริ แปลว่าปัญหาและอุปสรรค นะคะ ผู้ช่วยเหลือเนี่ยไม่มีนะคะ คือผู้ช่วยเหลือเนี่ยจากเดิมเป็นคนช่วย แก้ปัญหานะคะ กลายเป็นคนสร้าง ปัญหาให้ นะคะ ดังนั้นเนี่ยรอมชอมค่ะ คือทางออกที่ดีนะคะ คือทางออกที่ดีเนาะในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ และนะคะและถ้าเกิดว่าในดวงในดวงของเดือนกันยายนเนี้ยหมดลงแล้วนะคะ เรื่องที่ต้องระวังพร้อม การเงินพร้อมการงานพร้อมและเรื่องทั่วไปพร้อมความรักหมดแล้วนะคะ ในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงนั้น อย่าลืมติดตามชมช่องของรวิด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow รวิในช่องทางที่ทุกๆท่านรับชมด้วยนะคะอ่ะแล้วมีอีกเรื่องนึงอันนี้คือเป็นอัญมณีนะคะ ที่เสริม ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนามังกร คือเป็นหินอเมทิสนะคะ เป็นสีม่วง สีกรมท่า หินอเมทิสอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่น เป็นลัคนาราศีอื่น รวิจะบอกว่าสำหรับคนเกิดวันเสาร์ แต่เนี้ยเป็นอัญมณี ของชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่รู้สึกว่าเจออริ แล้วมันอริเข้ามาในชีวิต แล้วมันไม่เข้มแข็ง ตัวเองเนี่ยเสียความมั่นใจ เสียความอดทน ทำให้ตัวเองเนี่ยหวาดระแวงนะคะ รู้สึกว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ หินอเมทิสจะช่วยส่งเสริมนะคะ นอกจากจะส่งเสริมความสวยงามแล้วเนี่ย ยังส่งเสริมในเรื่องของ ความมั่นใจนะคะ ใน ใน ในมุมของทางโหราศาสตร์อีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจ สร้อยข้อมือนะคะของรวินะคะ ที่รวิไปหามาให้เนี่ย ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากให้รวิเนี่ย มีบุญสัมพันธ์กับรวิฟังแล้วรู้สึกเข้าใจนะคะรวิก็แนะนำให้ติดต่อดูดวงได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะรวิก็ต้องขอลาไปก่อนตุลาคมจะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมติดตามรวิด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ